สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง อู้ย มื้อนี้เฮาได้ตำหมึกสายพี่น้อง อู้ จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง พริกแดงเดือดๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อ ทางไกลทางไกลพี่น้องเบิ่งแน่ พุ้นน่ะ อุ้ย หมึกสายโตใหญ่พี่น้อง เอา ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กเนาะครับผม มา มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อบัดนี้ ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เส้นอยู่ข้างใต้ไว้เด้อครับ สุดยอดเลยพี่น้อง จั่งซี้เลย มีฮอดไส้กรอกแดงเด้อมื้อนี้ ไปอบ แล้วแก้เผ็ดพี่น้อง ได้การแล้วมัน ตำหมึกสายพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง โอ้ หนวดยาวขนาดพี่น้อง เดือด เฮ้ย เชื่อเลย ป๊าด นะ สุดยอด รู้เรื่อง <coughs> เผ็ดขนาด ปาด สุดยอด สีกเอาเลย หนวดยาวพี่น้อง หมึกสายใหญ่ เผ็ด โอ้ สุดยอดเลย โอ้ หนักนะ จังซี่เลยพี่น้อง โอ้ย มีแต่พริก น้ำตาแตกพี่น้อง โอ้ย พอแล้ว น้ำตาแตกพี่น้อง โอ้ โอ้ เผ็ดพี่น้อง บ่ไหว ส่ำนี้แหละพี่น้อง โอ้ มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้ น้ำตาแตกแล้ว เหลือสองตัว โอ้ เผ็ด ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กดีขนาดครับผม มื้อนี้ขอลากันไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ